ออกจากตรงนี้เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆเนาะจ้ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากมาก็มาเด้อจ้ะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิจ้ะออกจากตรงนี้เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆเนาะจ้ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากมาก็มาเด้อจ้ะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิจ้ะ เรือนประชาชน นี่คือบรรยากาศ ลานกลางเต็นท์พอผาเมืองชาติไซทอง จังหวัดชัยภูมิ ยายอจะเอาบรรยากาศท้องฟ้าเปิดก่อนที่จะ ท้องฟ้าเปิด เดี๋ยวกระมุนให้เบิ่งหน่อยจ้ะ หมอกกำลังลอยจ้ะ ปล่อยให้ลอยละลอยละลอยละลอย ลอยละล่องลอยละล่องเนาะจ้ะ มีเป็นลานกลางเต็นท์ แต่ว่าถ้าบ่กางเต็นท์กะเฮาก็ขึ้นมาแต่เช้าก็ได้เนาะจ้ะ เรือนประชาชน นี่คือบรรยากาศ ลานกลางเต็นท์พอผาเมือง เวลาตอนนี้เป็นเวลา 8:30 น.ตอนนี้ปองฟ้าเปิดแล้ว ตรงนี้คือบริเวณอุทยานแห่ง นี้เป็นลานกลางเต็นท์ แต่ว่าถ้าบ่กางเต็นท์กะเฮาก็ขึ้นมาแต่เช้าก็ได้เนาะจ้ะ มีเป็นลานกลางเต็นท์ แต่ว่าถ้าบ่กางเต็นท์กะเฮาก็ขึ้นมาแต่เช้าก็ได้เนาะจ้ะ อันจ้ะคลิปนี้ยายออกก็ขอจบการทำคลิปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้า สวัสดีจ้าเจอกับยายออกคลิปหน้าจะออกจากตรงนี้เนาะจ้ะ จะเห็นเมฆหมอก และก็ข้างล่างลงไปก็จะเห็นบ้านลุ่ม ก่อนหน้านั้นยายอเอา มาให้ชมแล้ว คือเป็นคลิป สบายสบาย ถูกใจเราก็มากันสวยงามจ้ะตื่นตาตื่นใจเนาะจ้ะที่ได้มาเห็น ได้มีโอกาสได้มา สบายสบาย ถูกใจเราก็มากัน สบายสบาย ถูกใจเราก็มากันเรือนประชาชน นี่คือบรรยากาศ ลานกางเต็นท์พอผาเมือง สบายสบาย ถูกใจเราก็มากัน ก่อนหน้านั้นยายอเอา มาให้ชมแล้ว คือเป็นคลิป ก็จะมีหมอก จางๆจ้ะออกจากตรงนี้เนาะจ้ะ จะเห็นเมฆหมอก และก็ข้างล่างลงไปก็จะเห็นบ้าน บ่หนาเหมือนเมื่อเช้านี่เนาะจ้ะ แล้วก็หมุน360องศาให้เบิ่งคือเก่าละจ้ะเพื่อนๆก่อนที่จะอ่านจ้ะคลิปนี้ยายออกก็ขอจบการทำคลิป แต่เพียงแค่นี้เนาะจ้า สวัสดีจ้าเจอกับยายออกคลิปหน้าจ้า ก่อนหน้านั้นยายอเอา มาให้ชมแล้ว คือเป็นคลิป ฟ้าเปิดแล้วยายออกก็จะเดินทางกลับบ้านเลยจ้ะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้บ่มีคลื่นที่มองบ่เห็นเลยเนาะจ้ะ จะเห็นแตะหมอก แต่ตอนนี้จะเห็น สวยงามจ้ะบรรยากาศผู้คนก็มาเก็บภาพ เวลาตอนนี้เป็นเวลา 8:30 น.ตอนนี้ปองฟ้าเปิดแล้ว ตรงนี้คือบริเวณอุทยานแห่งชาติไทรทอง จังหวัดชัยภูมิ ยายอจะเอา บรรยากาศท้องฟ้าเปิดก่อนที่จะเวลาตอนนี้เป็นเวลา 8:30 น.ตอนนี้ปองฟ้าเปิดแล้ว ตรงนี้คือบริเวณอุทยานแห่งจากตรงนี้เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆเนาะจ้ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากมาก็มาเด้อจ้ะอยู่ที่จังหวัด ชัยภูมิจ้ะที่มองบ่เห็นเลยเนาะจ้ะ จะเห็นแตะหมอก แต่ตอนนี้จะเห็น สวยงามจ้ะบรรยากาศผู้คนก็มาเก็บภาพออกจากตรงนี้เนาะจ้ะ จะเห็นเมฆหมอก และก็ข้างล่างลงไปก็จะเห็นบ้านชาติไทรทอง จังหวัดชัยภูมิ ยายอจะเอา บรรยากาศท้องฟ้าเปิดก่อนที่จะชาติไทรทอง จังหวัดชัยภูมิ ยายอจะเอา บรรยากาศท้องฟ้าเปิดก่อนที่จะเรียนประชาชน นี่คือบรรยากาศ ลานกลางเต็นท์พอผาเมืองอันจ้ะคลิปนี้ยายออกก็ขอจบการทำคลิป แต่เพียงแค่นี้เนาะจ้า สวัสดีจ้าเจอกับยายออกคลิปหน้าจ้า ฟ้าเปิดแล้วยายออกก็จะเดินทางกลับบ้านเลยจ้ะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้บ่มีคลื่น หมอกกำลังลอยจ้ะ ปล่อยให้ลอยละลอยละลอยละลอย ลอยละล่องลอยละล่องเนาะจ้ามาเนาะจ้า สวยงามจ้ะตื่นตาตื่นใจเนาะจ้ะที่ได้มาเห็น ได้มีโอกาสได้มาบ๊ายบายเฮงๆปังๆจ้า นี่เป็นลานกางเต็นท์ แต่ว่าถ้าบ่กางเต็นท์กะเฮาก็ขึ้นมาแต่เช้าก็ได้เนาะจ้ะ ออกจากตรงนี้เนาะจ้ะ จะเห็นเมฆหมอก และก็ข้างล่างลงไปก็จะเห็นบ้าน สบายสบาย ถูกใจเราก็มากันสวยงามจ้ะตื่นตาตื่นใจเนาะจ้ะที่ได้มาเห็น ได้มีโอกาสได้มา ท้องฟ้าเปิด เดี๋ยวเอากระมุนให้เบิ่งเนาะจ้ะ เวลาตอนนี้เป็นเวลา 8:30 น.ตอนนี้ท้องฟ้าเปิดแล้ว ตรงนี้คือบริเวณอุทยานแห่งบายบายเฮงเฮงปังปังจ้า ก็จะมีหมอก จางๆจ้ะออกจากตรงนี้เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆเนาะจ้ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากมาก็มาเด้อจ้ะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิจ้ะ หมอกกำลังลอยจ้ะ ปล่อยให้ลอยละลอยละลอยละลอย ลอยละล่องลอยละล่องเนาะจ้า ก็จะมีหมอก จางๆจ้ะมาเนาะจ้ะ ก็จะมีหมอก จางๆจ้ะ หมอกกำลังลอยจ้ะ ปล่อยให้ลอยละลอยละลอยละลอย ลอยละล่องลอยละล่องเนาะจ้า สบายสบาย ถูกใจเราก็มากันจ้ะคลิปนี้ยายออกก็ขอจบการทำคลิป แต่เพียงแค่นี้เนาะจ้า สวัสดีจ้าเจอกับยายออกคลิปหน้าจะเรือนประชาชน นี่คือบรรยากาศ ลานกลางเต็นท์พอผาเมืองที่มองบ่เห็นเลยเนาะจ้ะ จะเห็นแตะหมอก แต่ตอนนี้จะเห็น สวยงามจ้ะบรรยากาศผู้คนก็มาเก็บภาพแต่บายบายเฮงๆปังๆจ้า ก่อนหน้านั้นยายอเอา มาให้ชมแล้ว คือเป็นคลิปสวยงามจ้ะตื่นตาตื่นใจเนาะ